โคตรผู้หญิงอะ
อะไรนะครับน้องเนท
เนาะ
อะไร เอ้ยเขาข้าง
ครับ
พี่ก้องนอนเหรอ
โซ่
อะไร
เราไม่นึกเลยนะ
โซ่ไม่เอาเดี๋ยวมีคนเข้าใจผิด
โอ้โหบ้าแคทน้องพี่ตั้งนานแล้ว
แคทรู้แคทก็พอ
ซอมบี้แคท
กอดที
เราต้องกอดเองแล้วนะ
ไม่กอดเอง
กอดเองเนท เราต้องกอดเองแล้วเป็นพี่น้อง
เอา เร็วเล่นเร็ว
ไม่เอาตอนนี้เราต้องเป็นพันธมิตรกับพี่โซ่อยู่
อาจารย์
ดื้อ แต่สุดท้ายฉันเองนะที่เธอไม่ได้ก็ยังไม่คิดให้เธอไปจากชีวิตเราไม่ได้เปล่าเราไม่ได้เปล่า
ต่อ
เป็นนี่
เอ้ยนานแล้วเหรอ
อะไรวะ
โอ้โหโซ่ หมั่นไส้แทนว่ะถ้าเขาไม่ได้ยินอ่ะ
อะไรวะ
ดู โคตรผู้หญิง แมน ดู
อะไร อยากยิ้มเลยมีความสุข
ไปอาบน้ำ อาบน้ำดิ
ไปนวดก่อนปวดหลัง